คุณกำลังมองหาระบบ POS ขายหน้าร้านที่ใช้งานง่ายอยู่หรือเปล่า เจอบางเจ้าขายราคาแพงไปใช่ไหมครับ หรือบางเจ้าก็ต้องมานั่งจ่ายรายเดือนรายปีไปเรื่อยๆหรือเปล่า คุณกังวลบ้างไหมกับบริการหลังการขาย ผมขอแนะนำระบบ POS ขายหน้าร้านที่ซื้อขาดไม่ต้องมานั่งจ่ายรายเดือนรายปี บริการหลังการขายก็ดี รีโมทช่วยเหลือฟรีตลอดอายุการใช้งานครับ แนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดระบบ POS ดีๆ ราคาถูกไปใช้ในร้านคุณนะครับ วิธีการขายสินค้านะครับ อันดับแรกนะครับที่หน้าจอสินค้าก็จะมีฝั่งหมวดหมู่นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ที่เราได้สร้างไว้ อย่างเช่นกาแฟกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็คลิกที่สินค้านะครับผมที่เราจะทำการขาย จากนั้นกดรับเงินครับ 97 บาท รับมา 100 บาท ก็จะทอน 3 บาทนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายจะเป็นพิมพ์สลิปใบเสร็จอย่างย่อ ฝั่งขวาจะเป็นใบเสร็จขนาด A4 ครับผม จากนั้นนะครับก็จะมีบิลใบเสร็จออกมานะครับ แล้วลิ้นชักก็จะเด้งออกมาครับผม เมื่อเราทำการพิมพ์บิลใบเสร็จ การซื้อของเข้านะครับ ให้เราสังเกตไปที่โค้กซีโร่ ตอนนี้มีจำนวนอยู่0ครับผม ฝั่งซ้ายมือจะมีคำว่านำเข้าสินค้า คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ให้เราใช้ยิงบาร์โค้ดที่รหัสสินค้าบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ หรือว่าใส่เลขบาร์โค้ดของสินค้าก็ได้ครับผม จากนั้นนะครับ เมื่อยิงที่สินค้าก็จะมีชื่อสินค้าขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่องวันหมดอายุแล้วก็จำนวนสินค้านะครับ นี่ครับผมจะใส่เป็น200นะครับผมโค้กซีโร่200 กระป๋องนะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ สินค้าก็จะเข้ามาที่สต็อกนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกโค้กซีโร่มีอยู่0กระป๋อง ตอนนี้มีอยู่200แล้วครับ วิธีการตัดสต็อกเช็คสต็อกนะครับ อันดับแรกนะครับ คลิกเข้าไปที่คำว่าสินค้าสต็อกครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็น10นะครับ จากนั้นไปที่หน้าแรกครับ จากนั้นผมจะมาขายโค้กซีโร่เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าโค้กซีโร่เมื่อกี้มีอยู่10นะครับผมจะขายไป5นะครับผม รับเงินมา 100 บาทนะครับ กดยืนยันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่สินค้าสต็อกนะครับโค้กซีโร่เมื่อสักครู่ขายไป 5 กระป๋องนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ 5 กระป๋องครับผม
สำหรับสินค้าชนิดไหนที่ไม่มีบาร์โค้ด เราสามารถใช้โปรแกรมนี้สร้างบาร์โค้ดโดยเรากำหนดเลขเองได้ครับ เราใช้เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดพิมพ์ออกมา แล้วนำไปแปะที่สินค้า ข้อดีของการพิมพ์บาร์โค้ดก็คือความสะดวกรวดเร็วเวลาขาย แต่เราก็ต้องเสียเวลาและแรงงานในการทำบาร์โค้ดไปติดที่สินค้า ในกรณีที่ประเภทสินค้ามีไม่เยอะ ถ้าใครไม่สะดวกทำบาร์โค้ดก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ ใช้การคลิกขายก็ได้ หรือค้นหาสินค้าตามชื่อของสินค้า แล้วคลิกขายก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละร้านครับ
กรณีที่เราไม่อยู่ร้าน เจ้าของร้านสามารถเช็คยอดขายของร้านผ่านมือถือได้ครับ โดยใช้การรีโมทผ่าน TeamViewer หรือ AnyDesk เข้ามาที่เครื่องของร้าน เพื่อดูยอดขายหรือจัดการร้านได้ครับ